สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะมา ลงแกเรตบอสนะ เอ่อเป็นระดับ Insane ของเกราะพิเศษก็คือเกราะฟ้านะครับ เอ่อวาคาโมะ หรือโฮเวอร์คราฟนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน ผมบอกก่อนเลยว่าสภาพมันจะไม่น่าดูสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะใช้สามทีมผ่านเลย หลายๆคนใช้สองทีมผ่านได้ ซึ่งผมไม่ได้ สิ่งที่ผมขาดไปเลยจริงๆก็คือฮาเระแอมนะครับ คือ แม่งใช้ทุกรอบกูจะบ้า ถ้าเกิดมีตั๋วเลือกมานี่แม่งกดเลือกก่อนเลยตัวแรกแม่งอารมณ์เหมือนตอนนั้นจะอย่างเช่นอุย แต่ก่อนที่อุยใช้แทบทุกรอบ แล้วผมไม่มีผมประสาทแดกมาก อันนี้คือระบายนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันรันที่ผมผ่านเลย อันนี้ทีมแรกนะ มาถึงก็ ลงแน่นอนที่ภูมินะครับ เอาฝั่งนี้ ก็รอคอร์สห้านะฮะ ยิงแล้วบัฟนะ จากนั้นอ่ะ พอดีผมตอบแชทแฟนอยู่ ขออภัยที่ไม่ต่อเนื่องนะ แต่ก็น่าจะได้อยู่ มาคอร์สยิง อันนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆ แต่ของ ทีม เกาะฟ้าเนี่ย มันจะต่างกับทีมอื่นๆตรงที่ มันจะไม่จบตั้งแต่ตอนที่ ตัววาคาโมะวิ่งหนีนะครับ เพราะว่า damage ไม่พอ เนื่องจากวาคาโมะ หมายถึงฝั่งเราเนี่ยวาคาโมะฝั่งเราอ่ะแพ้ทางพื้นที่นะครับ damage ก็เลยได้ไม่ไม่ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย แต่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าตอนไหนที่ต้องระวังนะ อ่ะตอนนี้แหละใกล้แล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็รีบ พัดให้ได้อีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราจะไม่ skill แล้วนะครับ เราจะรอ ตอนนาทีที่สองเนี่ยนางจะเริ่มวิ่งหนีอ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ เราก็ รอให้ เอมิโดนหมายหัว วาง เป็ดรีบวางเป็ดหมายหัวแล้วก็เราก็ฮิวเอมินะ
真心いっぱい
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับคอร์สห้าเราก็เริ่มยิงได้
ここを少し補強しておきましょう。
จากนั้นก็ เอาเป็ดไปวางไว้ดีๆหน่อย เมื่อกี้เฉียดนะ ดีไม่มีใครโดนนะ
おかわりならたくさんありますよ。
คอร์สห้าเหมือนเดิมนะครับ ยิง
興味深い結果ですね。
เราก็กลับไปวางเฉียงบนเหมือนเดิม
おかわりならたくさんありますよ。
เฮ้ยชิบหาย ทำไมหันมาทางนี้อ่ะ
ここを少し補強しておきましょう。
อ่ะได้อยู่ เมื่อกี้หลอนไปแล้วโอเคนะครับแล้วเราก็กดออก
困りました。
วาคาโมะแน่นอนนะ เดี๋ยวจะมาดูทีมที่สองนะครับ ต้องยืมเพื่อนนะสำหรับผมนะครับก็ตัว damage ที่ได้ผลดีสุดก็คือซากุระโกะ
かしこまりました。
อันนี้ซากุระโกะที่ผมยืมมาเป็นปืนสามนะครับห้าดาวปืนสามเลย ก็ใครที่ไม่มีน่าจะลำบากวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมผมตัดไปรันที่ผมผ่านนะ มาถึงผมจะรอลง skill เซนะใช่เซนะปะ ลงมาตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ฮิวโดนป้อมปืนด้วยอันนี้คือผมลงทุนมาก ผมลงทุนที่จะ ปั้นมาเพื่อลงการนี้เลยโดยเฉพาะนะ buff ไคโยโกะนะครับแล้วก็ยิงเลยนะครับ ไปแล้วนะ ก็ระหว่างนี้ผมก็ ใช้ skill อิซุนะเพื่อที่จะเร่งความเร็วในการโจมตี buff ให้ ซากุระโกะครับ
ってことで。
ซากุระโกะก็ยิง
悔い改めてください。
ทีนี้รีนะครับรถพยาบาลจะ ไปแล้ว
すぐに向かいます。
ก็รีอีกรอบ ผมเอาอาโกะมาเหตุผลก็เพื่อที่จะได้มีตัวช่วยในการเคลียร์ missile นะไม่งั้นมันจะ ลำบากนะครับ
ご利益あるといいね。
อันนี้ยิงเลย buff ก็ถัวๆกันระหว่างอิซุนะกับซากุระถ้าเกิดมันได้สอง buff แล้วมันไม่จำเป็นต้อง buff เพิ่ม
分析完了。弱点は把握。
これも忍術みたいなものです。ご利益あるといいね。
รอ รอรีรถนะ
すぐに向かいます。
รีนะครับ
お役に立ちましたら幸いです。
เฮ้ย รถมันเดินออกอ่ะ
悔い改めてください。
แม่งเอ้ย นี่ก็ป้อมไม่ได้ไม่ได้ฮิวนะเนี่ยแล้วมันมีบัฟโจมตีเดี๋ยวกระโดดกลับเข้ามาก่อน
悪霊退散ってことで。
ไม่เป็นไร
あとはお任せしますね。
เอาตามที่มันได้เฮ้ยเหมือนจะโดนอยู่ว่ะ
あなたのためなのです。
รีบเคลียร์ ระเบิดไหม
行こう。お役に立ちましたら幸いです。
ลืมให้หน่อยโอเค อ้าวลืมเห็น
こうなってしまうのです。
ลืมเห็นลืมว่ารถมันกำลังจะไอ้นี่อ่ะไม่เป็นไรเนี่ยได้แล้ว
すぐに向かいます。
ทีนี้อิซุนะชุดอ่าซัมเมอร์ อิซุนะซัมเนี่ยมีโอกาสที่นางจะล่วงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอันนี้ใครยังไม่ได้ buff ให้อิซุนะร่างธรรมดาไปแล้วก็ซากุระผม
悪霊退散。悔い改めてください。
ครับ เอ๊ะทำไมรอบนี้เหมือน damage มันดีกว่าเดิมวะ
行こう。
แปลกๆนะ เพื่อนผมไปทำอะไรเพิ่มมาวะ
お役に立ちましたら幸いです。助かります。準備は万全ですから。
ไอตัวที่ผมยืมมาเนี่ย ไป buff อะไรมาเพิ่มมาวะ
一年がありますようにですね。
เออ
あなたのためなのです。
เนี่ยผมทำ damage ได้มากขึ้นอ่ะ ตอนแรกคือ ตอนนี้คือไม่ทันแล้วนะแบบว่าหมายถึงว่า damage มันจะไม่มามาไม่ถึงตรงจุดเนี้ย
すぐに向かいます。
สิบหลอด ตัด
悔い改めてください。
ทันไหมไม่ทัน เหลือแปด แต่ดีกว่าเดิมมากตอนแรกอ่ะผมทำได้ประมาณ เอ่อเหลือยี่สิบเอ้ยเหลือสามสิบหลอดเหลือประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบหลอดนะครับ ตอนแรกที่ผมเล่นอ่ะนะ ในรอบนี้ดีเลย ก็แปลว่าเล่นจริงได้แต้มเยอะกว่าเดิม ทีนี้มาทีมที่สามนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดไปรันที่ผมผ่านเหมือน แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ก็คือพยายามเก็บ เอาตัวที่ยิงรัวๆก็คือปืนพวก Assault Rifle อันนี้จะเป็นอาซึนะสองตัวเลยซึ่ง อาซึนะบันนี่ผมก็ ลงทุนอัพมาเหมือนกันนะเพราะผมไม่ไม่เหลือจะไม่รู้จะหยิบตัวไหนมาลงแล้วเพราะตัวอื่นมันก็จะแบบ เกราะแพ้ทางนะครับ damage ที่มันแรงๆเกราะมันแพ้ทางแป๊บยิงแป๊บเดียวก็ตายอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยพยายามหา พยายามหาตัวที่ยืนได้ทำ damage ได้นะครับ อ่ะก็มาถึงสไลด์ไปก่อนเลยนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ ก็อันนี้ก็ปาอยู่ อ่า skill อี เอ็กซ์ ได้เลยเพราะว่าทำ damage นะครับ
狙いは正確。
เดี๋ยวฮิวก่อน
次もこの調子。
เดี๋ยวโคโคนาล่วงนะครับ เหมือนเดิม
にも私を止められない。
อันนี้คือพยายามให้ debuff จากจำนวนที่เรายิงเข้าไปเนี่ยมันเยอะก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอานะ
しっかりしなさい。
ตัดเข้าไปเอาทีเดียวตายเลย โอเค
素晴らしい試合でした。
โอ้โหเกือบยี่สิบเจ็ดโอเคอ่ะ อันนี้ผมพอใจแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ